คลิปนี้จะพามาชมอาหารเพื่อสุขภาพนะคะ เหมาะสำหรับใครหลายๆคนที่อยากจะลดน้ำหนัก อยากจะระบายท้องนะคะ อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าอาหารประเภทนั้นคืออะไร ไปชมกันเลยค่ะ
ที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นี้นั่นก็คือตำผลไม้นะคะวัตถุดิบหลักของเราก็จะมีกล้วยกับมะม่วงดิบนะคะ สับเป็นชิ้นๆลงไปในครกแล้วใส่พริกมากน้อยแล้วแต่ชอบเลยใส่พริกเกลือลงไป
ใส่
ใส่มะขามเปียกไปแบบจุกๆ ใส่น้ำตาลลงไปหนึ่งทัพพีใหญ่ ตามด้วยผักชีอีกหนึ่งกำ พอเราใส่ทุกอย่างให้เข้ากันแล้วเราทำการตำเลยจ้า ตำให้ทุกอย่างเข้ากันได้ดีเลยนะคะทุกคน ตำไปเรื่อยๆจนมันเข้ากันตำได้ที่ใส่ซอสมาซาลงไป
พอ
แล้วทำการโคเลโคเลให้เข้ากัน
เจ้มจนแน่นอน
แค่นี้เราก็ได้รสชาติของตำผลไม้ที่แสนอร่อย เพื่อความเข้มข้น ใส่พริกเกลือโรยหน้าไปอีกค่ะหนึ่งสองสามช้อนแล้วแต่ชอบเลยจ้า เสร็จเรียบร้อยเราก็ได้ยาระบาย เอ๊ะไม่ใช่ตำผลไม้แล้วจ้า